เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับ เรามาอยู่ในหน้าตู้กาชาแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากมาเปิดกาชากันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะที่สงสัยว่าตู้นี้เปิดดีหรือเปล่านะครับ ตัวละครสามคนนี้ ทำอะไรได้บ้างมันจะเหมาะกับ ไอ ดี เราหรือเปล่าก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปสรุปภาพรวมตู้กาชาได้นะครับ ผมมีทำเอาไว้แล้วนะ สามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้เลยว่าตัวละครพวกนี้มันตรงสเปคเพื่อนๆหรือเปล่า เพื่อนๆเอาไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เข้ากับ ไอ ดี เพื่อนๆหรือเปล่าก็สามารถย้อนกลับไปดูข้อมูลกันได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ใครนะครับ ผมคาดหวังไว้สุดๆเลยยูริจิ <laughs> นี่คาดหวังสุดเลยนะ แล้วก็มาสกินะ อยากได้สองคนนี้เป็นหลักเลยนะครับ อย่างน้อยขอสักคนนะ ขอยูริจิก่อน number one ได้ใช้งานด้วยนะ แล้วก็สวยด้วย <laughs> เออ อยากได้มากๆเลยนะครับ ก่อนอื่น มีตู้ฟรีด้วยนะ ตู้ฟรีตัวนี้ดีเหมือนกันนะครับ มันฟรี summer มีแต่ตัวละครจากชุดว่ายน้ำนะครับ น่าจะทุกปีเลยมั้งอ่าไม่ครบ ไม่ครบทุกปีนะ ไอ้พวกปีเก่าๆที่แบบเก่าเกินไม่มีนะครับ แต่ว่าหลายๆตัวก็ใช้งานได้จริงนะ ยิ่งแถวๆบนเนี่ยอูใช้งานได้ดีเลยนะ มีตัวละคร limited เข้ามาอยู่ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตู้ฟรีก่อนนะ เออ เปิดเอาเลือกเอาใช้ก่อน <laughs> ของฟรีโอมาถึงของฟรีก็ลุ้งเลย นะ ตู้นี้เนี่ยผมมองว่าพวกตัวฟาร์ม
海だからって
กับตัว limited จะดีมากๆนะได้ลิลูกะมา
はしゃぐほど起こさ。
มันของฟรีอ่ะ เออ อย่างน้อยขอแบบสิบวัน ใช่ไหม สิบวันไม่เอาแบบเกลือก็พอ <laughs> เอ้ย อันนี้มันสี่สิบไอ้มัน มันฟรีสิบวันหรือเปล่าวะ ผมก็ไม่ได้ดูประกาศเมื่อกี้ดูไม่ทัน นะ เออ ได้ลิลูกะมา เออ ไม่ได้เช็คประกาศนะ เพิ่งเห็น <laughs> ไม่มั่นใจว่ามันกดครั้งหนึ่งฟรีสิบตัวหรือว่าฟรีสิบวันนะ เออ เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีหนึ่ง มา เดี๋ยวเรามาเปิดตู้หลักของเราดีกว่า ออกให้หน่อย เมื่อกี้ลิลูกะเราได้ใหม่ด้วยโอ้ลุงเลย ขอ ขอเถอะ
用意してもらった服なんだけど似合ってるかしら。
ก็ว่า <laughs> หลุดเลทมาไกล <laughs> ไปตรุษจีนซะแล้วนะอาจตู้เทศกาลนะครับ จะมีตัวละครหลุดเลทเป็นตัวละครจากเทศกาลด้วย
みんな覚えやすくていい名前だって言ってくれますよ。
นี่ก็หลุด นะสองตัวนะ แต่
クリスマスカードをお届けが来ました。
โอ้คริสต์มาสเลย โอ้ได้เนมุนะ step แรกก็ก็โอเคนะครับสามตัวละครห้าดาวนะ ถึงจะไม่ใช่ตัวหลักก็ตามนะ แต่ก็ถือว่าเปิดมาได้โอเคระดับหนึ่งเลยนะ เออ ไปกันต่อ step ที่สอง ตรุษจีนคริสต์มาสมาครบเลยเมื่อกี้อืม step ที่สองเงียบกิ๊บ นะอย่าแค่ step เดียวแล้วจางหายนะ <laughs> เออนี่เปิดด้วยความคลึกเลยตอนนี้เออ step โอ้โห step ที่สาม เริ่มละ เริ่มมีกลิ่น เริ่มมีกลิ่นแปลกๆนะ ไม่วูบนะขอร้อง fake หน่อยเถอะ อือหือ step หนึ่งมันหลอกให้เราดีใจหรือเปล่า step ที่ห้าการันตี เอาให้โล่งใจหน่อยสักคนได้ไหม
見ろ、なかなかの出来栄えだろう。
โอ้โหลูเคียโอ้โหตัวเกลือที่สุด <laughs> ถ้าเกิดเปิดมาเป็นหลุด rate เนี่ย ยังพอได้ลุ้นนะเพราะว่ามันการันตีไฮไลท์หนึ่งตัวอันนี้ก็เริ่มเสียวละเสียวที่มาแค่ตัวเดียว เฮ้ยอย่าตัวเดียวดิ เก้าแล้วนะ สุดท้าย step การันตีเกลือจัดเลยห้า step แรกเศร้าเลยนะเปิดมาดีแต่หลังๆคืออะไร โอ้โห step ที่หก โอ้ทำไมมันแห้งมาเนี่ย เขารู้เหรอว่าเราอยากได้ <laughs> เกมมันรู้ใช่ไหมเออ โอ้โคตรแห้งเลย สามแบบนี้ต้องเฟกก็ล่ะ ขอด้วยสาธุสาธุ เออดูนี่สาธุหรือสาคู
欲しいんですか？
โอ้ยน้องมิดินัท
あげませんよ。
ผมน่าจะห้าห้าแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเข้าไปน่าจะห้าห้าแล้ว ขออีกคนนึงเป็นยูรุมาสกิรีทอตโต้ก็เอาอ่ะขอสักตัวใหม่สักตัว
みんなに届けるので安心してくださいね。
อิซาเนะผมยังไม่มีครับ ผมยังไม่มีก็ก็พอได้อยู่แต่แต่อยากได้หน้าตู้อ่ะอยากได้หน้าตู้อ่ะอยากได้ตัวใหม่อ่ะ มันธีม summer ต้องออก summer ให้บ้างนะ เออ นะอิซาเนะผมก็อยากได้นะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้เหมือนกันแต่ โอกาสนี้มันต้องมันต้อง ตัวใหม่ครับมันต้องสามสาวหน้าตู้ตัวใหม่เออ โอ้โหแห้ง ทำไมเราแห้งกันบ่อย ขอเธอ โอ้โหเงียบกิ๊บโอ้เฟกเว้ย ให้เหอะนะ
喜んでくれるかな。
ฮินะ ให้ฮินะมา ฮินะผมมียังวะ ฮือต่อไปการันตีแล้วถ้ามันเร็วเหลือเกินนะ
来い。
มันมันรวดเร็วอะนะเออ โอ้ฮินะมีแล้วด้วย การันตี โอ้โหใจสั่นเลย <laughs> ออกให้ได้ไหม ออกให้เธอ ขอเถอะยูรุจิมา ยูรุจิ
欲しいんですか？
โอ้โห มันเกินทะลุไปแล้ว มินินาร์นี่ แม็ก แม็กเกินแล้ว
見りゃわかんだろ。
โอเค
取り込み中だ。
ยังได้ลิทโต้ นะยังมีน้องลิทโต้มาให้ โอ้โหปาดน้ำตาเลยตอนนี้
どんな。
ยังมีลิทโต้มาให้ โอ้โหอยากได้ยูรุจิอ่ะอยากได้มากเลย โอ้โห คือได้ใช้งานด้วยไง ตัวนี้ได้ใช้งานด้วยใช้ยาวๆเลยตอนเนี้ยเออ อีกนิดอีกนิด อีกนิด เฟกเหอะ โอ้โหบินมาสามทำไมไม่เฟกอะ
それが僕の美学さ。
โอ้ยเอาไงดี ไหลเริ่มไหลละ
クリスマスカードを
คริสต์มาสอีกแล้วโอ้
届きました。
ดูทรงไม่น่าให้ปะ ดูทรงสิบสองสเต็ปแล้วมัน เหมือนจะไม่ให้เลย ตัวที่จิ้มไว้ไม่มาทั้งคู่เลย
他人の
สิบห้าแล้วแยกย้าย ถือว่าเต็มที่แล้ว มา สามนะ โอเค ได้ไหม
思う力は哲学。
โหเสียงผู้ชายคือแห้วเลยโอ้โหหลุดไปไกล <coughs> มาด้วยเต็มร้อย ตอนนี้ หมด energy <laughs> โอ้ยโคตรน่าเศร้าเลยว่ะ คือน้ำลายเฮือกๆครับผมเนี้ยตอนเนี้ย อ่า การันตี การันตี ขอเถอะ มาสกิก็ได้ แต่อยากได้โยรุสุด ให้ได้ไหม
欲しいんですか？
โอ้โห
あげませんよ。
ปาดน้ำตา <laughs> ปาดน้ำตาผมบอกเลย โอ้โห มินินัทอีกแล้วเหรอ
この地
アブエロが。
โอ้ย เรียบร้อย ผมว่า ต้องแยกย้ายจริงๆว่ะ นะ ไม่ไหว ไม่น่าจะให้โคตรอั้นเลยอะ สุดท้าย แถม ฟรีหรือเปล่า แถมเนี่ย
欲しいんですか？あげませんよ。
กินน้ำอยู่แทบทะลัก อะไรวะเนี่ย คืออะไรอะซัมเมอร์ออกแต่มินินัทเหรอ เหมือนปีที่แล้วเลย ปีที่แล้วก็มินินัทรัวเลยครับ โอ้โห ปีที่แล้วก็เจอ ปีนี้ก็เจอ
全力じゃないと。
โอ้ มาสกิ โอ้โห ขอบคุณ อย่างน้อยยังมีมาสกิ โอเค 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 ถ้าดูผลประกอบการก็ ก็ไม่ถึงกับแย่นะ เพราะว่าตัวใหม่สอง สองคน แต่ตัวที่อยากได้ที่สุดไม่ออกนะ มันก็ มันก็จุกอกตรงนี้หน่อยนึงนะ แต่ว่าอย่างน้อยยังมีมาสกิมาให้อ่ะ ก็คือแบบตัวใหม่สอง สรุปตัวละครที่ได้รับนะครับ กับการเปิดไป สิบหก นะ นานเท่าไหร่แล้วที่เรามาไม่ถึง สิบหก นะครับ เป็นตู้ที่มาถึง สิบหก เลย แล้วตัวที่ได้รับก็ เยอะนะ เอาเข้าจริงเราเปิดไป สิบหก ดอกใช่ป่ะ เราได้มา สิบสี่ ตัวละคร แต่ มินินาร์นี่ โอ้โห แทบ ห้า ตัว มันเศร้าตรงนี้นี่แหละนะมินินัท มินินัทรัวเลยนะคือของดีมีไหมก็มีนะเนมุอย่างเงี้ยอิซาเนะอะไรพวกนี้ผมได้ใช้นะหรือเป็นน้องริทโต้มาสกิอะไรพวกนี้นะครับแต่ ตัวละครที่ผมอยากได้สุดเลยที่แบบใช้งานสุดเลยนะเอออันนี้นอกจากความสวยอย่างเดียวแล้วแบบการใช้งานด้วยยูรุจิ คือยูริจิตอนนี้คือแบบ ต้องการเอามาใช้มากยมทูตระยะไกลคือโหดมากๆนะแต่ นั่นแหละครับ <laughs> ออกกันสยองอะถ้าเกิดเปลี่ยนมินินัทเป็นแบบหน้าตู้ตัวอื่นนี้อาจจะแบบอาจจะแบบยังยังพอ กล้าเปิดต่ออันนี้คือแบบเริ่มเริ่มเสียวแล้วนะเพราะว่าดูทรงมันน่าจะแบบโอ้โหอั้นโคตรอั้นเลย นะครับเออเอาจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะผมต้องบอกนี้ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ถึงกับแย่แต่ อารมณ์เหมือนเราคาดหวังตัวที่เราอยากได้สุดๆไงแต่มันไม่ได้มันก็จะแบบดาวๆหน่อยเออแต่มันก็ไม่แย่นะถ้าดูในเรื่องของตัวละครที่ได้รับมันก็ไม่แย่นะครับแค่ไม่ได้ตัวที่ อยากได้ที่สุดผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะก็อย่าเศร้าๆหน่อย นะเออถ้าเกิดมันไม่มีรูปหลุดเบอร์เดวิดเนี่ยผมก็อาจจะเปิดเพิ่มต่อแหละแต่ เสียวๆงั้นเสียวมันเสียวเป็นรูปจริงไงไอ้รูปหลุดเบอร์เดวิดน่ะนะก็เก็บเผื่อไว้หน่อยนะถ้าเกิดตู้เบอร์เดวิดมาจริงก็ไอ้สิบปีก็คงจะแบบลดโควต้าลง <laughs> อ่ะประมาณนี้เลยนะสำหรับ เปิดตู้นี้โอ้เสียใจจริงๆ ไม่ได้โยริจินะเออ เพื่อนๆได้อะไรบ้างก็บอกกันได้นะครับสำหรับตู้กาชาซัมเมอร์ปีนี้นะได้ตัวอะไรนะคาดหวังตัวไหนได้ไม่ได้บอกกันได้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อผู้คนไหนต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่าย รายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
A few moments later.
อันนี้ช่วงแถมนะครับพอดีผมไปเปิดเพิ่มมาอีกหนึ่งดอกออกมินินัทอีกหนึ่งคน <laughs> เท่ากับสิบเจ็ด step เนาะได้มินินัทมาห้าคนแล้วคุณดูมินินัทผมนะ <laughs> ห้าทับห้าตัวที่สองโอ้โห และไอเนี่ยที่ห้าทับห้าเนี่ยคัมภีร์เนี่ย ไม่ใช่จากการกดรีแต้มนะจากการกินนี่แหละนะเพราะว่าของเก่าเนี่ยมันล้นห้าทับห้าไปแล้ว ก็ผมน่าจะมีมินินัท เกินสิบสอง สิบสามตัวละครละถ้าเกิดรวมทั้งหมด <laughs> นะช่วงแถมช่วงแถม